ทุกท่านสวัสดีครับน้องแมม
สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกท่านแล้วก็สวัสดีพี่นัทด้วยนะคะ
ครับผมวันนี้เราจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับไปดูที่ดินหนึ่งแปลงราคาถูกนะครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ถนนสุรนารายณ์นะครับตรงบ้านลำเชิงไกรนะครับผม
ค่ะ
เรากำลังเดินทางนะครับไปดูที่ดินกันจากจุดนี้นะครับถึงแปลงที่ดินแค่สิบเจ็ดนาทีเองค่ะ
ค่ะ ก็คือจากบ้านลำเชิงไกรใช่ไหมคะ
เรา ใช่ค่ะ
จากบ้านลำเชิงไกรถึงแปลงที่ดินแปลงนี้ใช้เวลา สิบเจ็ด นาที หรือแค่ สิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ
ใช่ค่ะ เราอยู่สุรนารายณ์นะครับขาเข้าตัวจังหวัดนครราชสีมานะครับผม
ใช่ค่ะ
ไปกันเล
ค่ะ
ย วันนี้ถนนสุรนารายณ์นะครับรถเยอะอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ ก็คือถนนสุรนารายณ์เนี่ยมันจะบอกว่า กว้างมากๆนะคะ เพราะว่า เขาทำขยายขยายแบบขยายกว้างขึ้นอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ครับ เป็นสี่เลนแล้วนะครับตอนนี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นจุดเชื่อมต่อนะครับระหว่างจังหวัดชัยภูมินะครับแล้วก็ตัวจังหวัดนครราชสีมานะครับสามารถไปได้ หลายจังหวัดเลยนะครับเส้นนี้นะครับผมก็เดินทางสะดวกสบายมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวณจุดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะตัดผ่านถนนที่ตัดใหม่รอบเมืองนครราชสีมาด้วยนะคะน้องแหม่ม
ค่ะ
รู้ไหมคะว่าเส้นอะไร
เป็นเส้น สองเก้าศูนย์ค่ะ
ใช่ครับเป็นถนนสองเก้าศูนย์นะครับหรือถนนวงแหวนรอบเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับเส้นใหม่นะครับเชื่อมต่อกับถนนมอเตอร์เวย์นะครับสาย เอ็ม หก นะครับบางปะอินนครราชสีมานะครับอันนี้เส้นนี้สะดวกมากๆเลยนะครับสามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับผม
ใช่ค่ะ
แล้ว
ตอนนี้นะคะเราก็ กำลังจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ ไปดูที่ดิน สาม ไร่ สอง งาน ยี่สิบเก้า ตารางวานะคะ ตามคำเรียกร้องของลูกค้านะคะ เมื่อมีลูกค้ามากระตุ้นเรานะคะ เราก็รีบที่จะไปถ่ายให้ก่อนเลยทันทีนะคะ
นะคะอ่าแปลงนี้เราติดไว้นะครับชั่วคราวเนี่ยเนื่องจากว่าช่วงนั้นเป็นฤดูฝนนะครับผม
อ่า ใช่ค่ะฝนตก
ก็ฝนตกนะครับผมทำให้อ่าทัศนียภาพนะครับไม่ไม่ชัดเจนเราก็เลยอ่าเลื่อนมาถ่ายเวลานี้นะครับหน้าหนาวพอด่
ใช
ี
ใช่ เป็นช่วงแบบอากาศกำลังดีเลยนะคะเย็นสบายค่ะ
เย็นเย็นสบายเลยนะครับ
ตอนนี้เราก็ใช้เวลาเดินทางอีกเพียง สิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะคะหรือประมาณ
ใช่ครับ
สิบห้า นาทีนะคะ
ใช่ครับนี่ถึงแล้วนะครับเห็นไหมคะข้างหน้าเนี่ยน้องแมม
ค่ะ
อ่าเขาเรียกว่าถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมานะครับ
อาใช่ค่ะ
เส้นเอ่อทลสองเก้าศูนย์นะครับผม
ค่ะ
เส้นนี้นะครับเป็นเส้นสร้างใหม่นะครับรอบตัวจังหวัดนครราชสีมาเลยเราจะไปอำเภอต่างๆเนี่ยสะดวกง่ายดายขึ้นแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ เนี่ย เหมือนเขาเปิดให้ใช้แล้วนะคะ บางปะอินสระบุรีนะคะแล้วก็สองเก้าศูนย์
ใช่ครับเปิด
เหมือนไปทางเดียวกันเลย
ใช่ครับเชื่อมต่อแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็รอถนนมอเตอร์เวย์สาย
ค่ะ
เอ็ม หก นะครับเชื่อมต่อกันทีนี้ก็เดินทางสะดวกมากนะครับใครจะมาตัวจังหวัดนครราชสีมานะครับก็เอ่อใช้เวลาครับไม่นานนะครับสะดวก กว่าเดิมมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับลูกค้า อ่า ทางช่อง NW Real Estate เจ็ดแปด นะคะ ตอนนี้นะคะ แหม่มกับพี่นัทนะคะ กำลังจะพาลูกค้าไปชมที่ดินที่บ้านบึงรี ตำบลหนองไข่น้ำ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะคะ เมื่อสักครู่นี้ก็คือสัญญาณขัดข้องนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าแหม่มเปิด Wi-Fi ไว้อ่า แล้วก็คือแบบพอออกมาข้างนอกไม่มี
อ๋อ
Wi-Fi นะคะ ก็เลยขัดข้องนิดนึง ตอนนี้เดี๋ยวแหม่มจะพาลูกค้านะคะ ชมที่ดิน จะพาไปชมที่ดิน สาม ไร่ สอง งาน ยี่สิบเก้า ตารางวานะคะ แปลงนี้เป็นทำเลที่ดีมากๆ เหมาะกับลูกค้าที่ต้องการปลูกบ้านสวนการเกษตร ใช้ชีวิตยามเกษียณแบบมีความสุขเลยนะคะ
ว้า
อ่า
ว
ตอนนี้เราก็กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ ที่ตำบลโคกสูงอยู่นะคะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ตำบลโคกสูงนะคะ
ครับผม
เขาก็กำลังทำทางนะคะทำอย่างต่อเนื่องเลย
ทางนะครับทำทางให้ ครับผมให้แบบว่าดูอ่า
กว้างขวางขึ้น
กว้างขวางแล้วก็ดีขึ้นนะครับกว่าเดิมนะครับตรงนี้เรียกว่าถนนสุรนารายณ์นะครับหรือทลสองศูนย์ห้านะครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ โอ้ยเนี่ยตลาดกรีนโซนกำลังจะมีต้ลาดด้วยนะคะ
โอ เดี๋ยวจะมีตลาดตรงนี้นะครับเป็น
เนี่ยเขากำลังเปิดให้จองพื้นที่อยู่นะคะตอนนี้
ตลาดใหญ่เลยนะครับเห็นพื้นที่แล้ว
ใช่แล้วก็อันนี้เป็นหมู่บ้านจัดสรรนะคะ เป็นบ้านจัดสรรตรงนี้ด้านขวามือ
ครับ
อ่า ตรงด้านซ้ายมือนะคะ เดี๋ยวแบบดูก่อนนะคะว่าเป็น เอ่อ โรงงานหรือว่าบริษัทอะไร
อันนี้น่าจะเป็นโรงสีนะครับ
โรงสีข้าวเจริญผลนะคะ โรงสีข้าวเจริญผลค่ะ ก็จะ เป็นแบบโรงสีข้าวขนาดใหญ่เลย ตอนนี้เราเข้าสู่บ้านโคกสูงแล้วนะคะ
ว้าวก็คือตลาด่โคกสูงนะครับเป็นตลาดใหญ่เลยนะครับ
ใช ใช่ ตลาดโคกสูงแบบก็เคยมาซื้อของด้วยบ่อยๆเลยของเยอะ
ราคาถูกไหมคะ
ราคาถูกแล้วก็ของเยอะมากๆเลยนะคะ
ว้า ว
ตอนนี้ก็จะเป็นเอ่อทำทางอยู่เหมือนเดิมนะคะ ฝั่งด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นทำถนนนะคะ แล้วก็จะมีแบบห้างร้านอะไรค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้
ใช่ครับเอ่อเรามาถึงจุดนี้นะครับเราก็เตรียมชิดด้านซ้ายนะครับเพราะเราจะเข้าไปทาง
ค่ะ
เส้นหนองไข่น้ำนะคะน้องแมม
ใช่ใช่เราเคยขายบ้านหนองไข่น้ำไปแล้วด้วยหนึ่งหลังนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะเอ่อจะเป็นบ้านติดถนนนมหนึ่งศูนย์สี่เก้านะคะ แล้วก็
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปชมที่ดินที่อยู่ ในทางเดียวกันก็คืออยู่
ใช่ครับ
เข้าจากถนนสุรนารายณ์แล้วก็ต่อด้วยถนนนมหนึ่งศูนย์สี่เก้านะคะ
ใช่ครับจากจุดนี้นะครับก่อนถึงไฟแดงนะครับแยกไฟแดงนะครับอ่าถนนสองศูนย์ห้านะครับหรือ
ใช่
ไฟแดงโคกสูงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือถ้าตรงไปเนี่ยเป็น สองศูนย์ห้า ด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นเอ่อหนึ่งศูนย์สี่เก้า ถ้าด้านขวามือเป็น สองหนึ่งเก้าแปด ที่ไปขามทะเลสอด้วยนะคะ
ใช่ครับเราเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเข้ามาที่ถนนเส้นนี้เลยนะครับหนองไข่น้ำเลย
ใช่ ค่ะ นมหนึ่งศูนย์สี่เก้า นะคะ จากถนนนมหนึ่งเอ่อจากถนน สองศูนย์ห้า ไปบ้านบึงรีนะคะ ใช้ระยะการเดินทางเพียง เจ็ดจุดสอง กิโลเมตร หรือว่า สิบเอ็ด นาทีเท่านั้นเองนะคะ
ใช่ครับไกลมากเลย
อ่าถนนเส้นนี้ก็ใหญ่เลยนะคะพี่นัทเป็นแบบว่าเขาทำสี่เลนแล้วในบางช่วงด้วยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับถนนเส้นนี้นะครับเป็นทางลัดออกถนนมิตรภาพนะครับทางแยกปราสาทหินพนมวันได้ด้วยนะครับ
ค่ะ ใช
ไปขอ่ นแก่นไปอะไรช่วงเทศกาลนะครับก็เดินทางสะดวกมากเลยนะครับผม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะพาลูกค้าทุกท่านไปชมที่ดิน สาม ไร่ หนึ่ง งาน ยี่สิบเก้า ตารางวานะคะ ซึ่งที่ดินแปลงนี้จะตั้งอยู่ที่บ้านบึงรีนะคะ ลูกค้าโทรมาสักครู่อภัยลูกค้าด้วยนะคะ พอดีแบบมีสายเข้ามานิดนึงนะคะ สัญญาณก็เลยหลุดไปค่ะ
ใช่ครับเดินทางกันต่อเลยนะคะ
ก็เดี๋ยวแหม่ม ใช่ เพราะว่าแบบขายที่ดินหลายแปลง แบบมีแบบที่ดินบ้านอาคารพาณิชย์เยอะมากมายนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามได้ตลอดเวลาเลยนะคะอ่าเดี๋ยวตอนนี้เราไปดูที่ดินกันต่อเลย เนื้อที่ สาม ไร่ สอง งาน ยี่สิบเก้า ตารางวา ตั้งอยู่ที่บ้านบึงรี ตำบลหนองไข่น้ำ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่บนถนนนมหนึ่งศูนย์สี่เก้า นะคะ
ว้า วก็คืออ่าสุรนารายณ์หนองไข่น้ำใช่ไหมคะ
ใช่ เมื่อสักครู่นี้พี่นัทกำลังแจ้งลูกค้าว่าถนนเส้นนี้เราสามารถไปทะลุเอ่ออะไรนะคะ ปราสาทหินพนมวันได้
ใช่ครับช่วงแยกปราสาทหินพนมวันนะครับตรงถนนมิตรภาพนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ลัดไปตัว จังหวัดขอนแก่นได้นะครับ
ค่ะ
ก็คือเลี่ยงรถติดนะครับผมช่วงเทศกาล
ใช่คือเส้นเนี้ยเขาจะเขียนว่าถนนเลี่ยงเมืองเนาะ เหมือนเลี่ยงทางช่วงเทศกาลรถติด เขาก็สามารถที่จะออกทางนี้ไปถนนมิตรภาพแล้วก็ไปขอนแก่นได้นะคะ
ใช่ครับ
แต่ว่าถนนเนี่ยที่เป็นส่วนของเอ่อสามารถไปทางถนนมิตรภาพเนี่ยแต่เป็นถนนดีนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ใช่ก็คือกว้างขวางเลยนะคะ ตอนนี้เราเหลือเหลือระยะทางอีก ห้าจุดเจ็ด กิโลเมตรนะคะ หรือ เก้า นาที เราก็จะไปถึงบ้านบึงรีนะคะ ซึ่งจะมีที่ดินที่เราขายอยู่ สามไร่สองงาน ยี่สิบเก้า ตารางวา ราคาขายถูกมากๆเลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่ต้องการความเป็นธรรมชาติ แต่ก็ไม่ใช่ธรรมชาติแล้ว โอ้โห ไปไหนไม่ได้เลยนะคะ ของเราเนี่ยแปลงนี้อยู่ใกล้น้ำใกล้ไฟอยู่แล้ว รู้สึกว่าเจ้าของที่บอกว่าห่างประมาณแค่ หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้น
ว้า
เดี๋ยววันนี้เราพาไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ
ว ครับผม
อ่าตามคำเรียกร้องของลูกค้านะคะ อันนี้แบบดูจากที่ลูกค้ามาคอมเมนต์นะคะว่าอยากไปดูที่เอออยากอยากไปดูที่ดินอะไรนะ บ้านบึงรีจังเลย แบบอ่านคอมเมนต์ปุ๊บแบบรีบมาทันทีนะคะ เพราะว่าต้องต้องเรียนลูกค้าตามตรงนะคะว่าเรามีที่ดินหลายแปลงมากๆเลยนะคะ แล้วก็แหม่มก็จะต้องสลับสับเปลี่ยนกันในการที่จะพาลูกค้าไปดูนะคะ และแหม่มก็ยังจะต้องเอ่อให้ข้อมูลลูกค้าตอบตอบลูกค้าด้วยสำหรับลูกค้าที่สนใจที่ดินแปลงอื่นๆนะคะ เพราะระหว่างวันเนี่ยบางทีลูกค้าก็นัดไปดูที่ดินก็มีเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ก็คือหลากหลายเลยนะคะ หลากหลายแปลงที่เรากำลังขายอยู่ แต่เราก็ยินดีมากๆนะคะ ที่จะดูแลลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าได้ที่ดินได้ทรัพย์สินที่ลูกค้าถูกใจมากที่สุดนะคะ ตอนนี้เราก็เหลือการเดินทางอีก
อืม
สี่จุดหนึ่ง กิโลเมตร หรือ แปด นาทีเท่านั้นนะคะ
ใช่ครับวันนี้แดดดีจังเลยนะครับสว่างไส่วัยเลย
ใช แดดดีมากๆเลย
แต่ก็อากาศข้างนอกก็เย็นนะครับน้องแหม่ม
ใช่ เมื่อกี้แหม่มผ่านบ้านหลังหนึ่งซ้ายมือเขาปลูกสวนเยอะเลย เมื่อกี้เหมือนเขาปลูกฝรั่งเยอะมาก
อืม อ่า
ก็คือทำเป็นบ้านสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราปลูกขายก็ได้นะคะ หรือเราจะปลูกทานเองก็ได้
ใช่ครับที่ดินที่ดินนะครับแถบนี้นะครับดินดีนะครับอุดมสมบูรณ์นะครับ
ใช่ ค่ะ ราคาไม่แพงนะ สี่ร้อย ตารางวา ก็คือยังยังราคาแบบไม่ถึงไร่ละ หนึ่งล้านบาทนะคะสำหรับตรงนี้ แต่ว่าอันนี้คือแบบพูดเผื่อๆนะ จริงๆไม่ถึงราคาแบบพิมพ์เอาไว้แล้ว
ใช่ครับผม
นะคะ ลูกค้าสามารถดูได้เลย
นี่ นี่เราถึงอ่าเออเขาเขาเรียกว่าอะไรนะครับอบตหนองไข่น้ำแล้วนะคะตำบลหนองไข่น้ำนะครับ
ใช่ใช่ อ๋อซอยนี้เขามีเขามีเอ่อรถเมล์ด้วยรถเมล์สีส้มผ่านด้วยนะ
ใช่ครับผม
แล้วก็นี่ไงคะบ้านหลังที่เราขายไปแล้วอาซ้ายมือนะคะที่เราขายไปแล้วก็
ใช่เราขายไปแล้วนะครับ
มีเจ้าของใหม่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะพาลูกค้าเข้าไปดูที่ดินกัน
ใช่ครับ
อ่า แต่ว่าที่ดินแปลงนี้นะคะ ไม่มีสิ่งปลูกสร้างใดๆนะคะ เป็นที่ดินเปล่าอย่างเดียว เป็นที่ที่ที่นานะคะ แล้วก็อาจจะมีต้นไม้ปกคลุมบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าปกคลุมมากน้อยแค่ไหน แต่เวลาที่เราเอ่อยังไม่ได้ clearing อะค่ะ เราก็อาจจะมองภาพไม่ชัดเจน แต่จริงๆแล้วเราสามารถดูจากพิกัดได้ ดูรูปแปลงอะไรอย่างเงี้ยได้ เราก็รู้แล้วนะคะว่าที่ดินอะมีแบบไหนอ่ามีเขาเรียกอะไร มีความสวยงามอย่างไรบ้าง ส่วนเอ่อองค์ประกอบอื่นๆ เช่นแบบต้นหญ้าหรืออะไรเงี้ย เรามาอ่าดูแลได้นะคะ เรามาเคลียร์ออกได้ค่ะ
ใช่ครับผม ตอนนี้เราถึงอ่าโรงเรียนบ้านหนองไข่น้ำนะครับ
โรงเรียนบ้านหนองไข่น้ำ วัดหนองไข่น้ำเขามีป้ายอยู่ จะสังเกตว่าสองข้างทางซ้ายขวาเนี่ยหนาแน่นกันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ครับ
รอพสตหนองไข่น้ำ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลหนองไข่น้ำนะคะ
ว้าวน้องแมว
ใช่ โอ้ยทำไมแบบพูดแบบชัดเจน
<laughs> พูดชัดเจนมากเลยนะคะ
รู้ไหมว่าอันนี้แบบแจ้งลูกค้านะทำไมพูดชัดเจนพี่ได้อาจจะขำ
ทำไมคะ
ก็มันเป็นโควิดเมื่อเดือนเมษาไงคะ <laughs> เราผ่านการ
อ๋อนี่ครับ พอ พอถึงตรงนี้นะครับก็
ใช้บริการมาแล้ว
อ่าดูป้ายนะครับป้ายบึงรีหมู่สองนะครับแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าไปเลยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็คือแบบเราเขาเรียกอะไรมีประสบการณ์แล้วนะคะ บ้านบึงรีหมู่สองตำบลหนองไข่น้ำอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ปกติเรียกไม่ถูก แต่ว่าตั้งแต่ไปใช้บริการเรียกถูกเลยนะคะอ่าตอนนี้นะคะเราก็กำลังเข้าสู่ซอย บ้านบึงรีหมู่สองนะคะ
ใช่ครับก็อยู่อยู่
เหลืออีก หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร
ใช่ครับอยู่ห่างจากถนนนะครับนมหนึ่งศูนย์สี่เก้านะครับ
อ่าฮะ ใช
อ่าประมาณ
่
หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตรนะครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็เหลืออีกแค่ สี่ นาทีเท่านั้น หรือ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตรนะคะ
เดินทางกันต่อเลยโอ้โหน้องแมมครับเป็นถนนคอนกรีตนะครับอย่างดีเลยนะครั่บกว้างขวางมาก
ใช ใช่ถนนอย่างดีมากๆ มีต้นตาลนะคะ พี่นัทแบบรู้สึกว่าเสียงแบบจะเป็นพี่จินแล้วอะ จริงๆ
<laughs>
เหมือนแบบใช้เสียงเยอะเมื่อวานเนี้ย
นี
กำลังจะเป็นพี่จินแล้วเสียงแหบ
่
อ่าโอเค ตอนนี้นะคะก็กำลังพาลูกค้าไปชมที่ดิน สามไร่สองงาน ยี่สิบเก้า ตารางวานะคะ เราก็จะพามาชมธรรมชาติ ซึ่งธรรมชาติสองข้างทางเนี้ยโอ้โหสวยมากๆเลยแบบจะต้องเปิดกระจกดีกว่านะคะ รับธรรมชาติก่อน
วิว วิวต้นตาลสวยๆเลยนะครับ
อ๋อ โอ้โหต้นตาลสวยๆ โซนนี้เขาก็ปลูกข้าวทำนากัน
นี่น้องแมมนะครับถึงป้ายนะครับชุมชนบ้านบึงลีหมู่สอง
นี่ไงมีป้าย ใช่ บ้านบึงรีหมู่สอง ยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับแล้วนะครับ
ใช่แล้ว ยินดีต้อนรับไปทางไหนดีซ้ายขวา
ใช่ครับก่อนถึงก่อนเข้าสู่หมู่บ้านนะครับก็ให้เราเลี้ยวทางซ้ายนะครับ
ปุ๊บอ่า เลี้ยวซ้ายโอเค ถึงป้ายหมู่บ้านใช่ไหมคะ ให้เราเลี้ยวซ้าย นะคะ แล้วก็จะมีบ้านสวนนะ เป็นบ้านทรงไทยอยู่ตรงนั้นนะ สวยมากๆเลย โอ้ ก็ถนนหนทางสะดวกมากๆนะคะพี่นัท
ใช่ครับผม
อ๋อ เนี่ยถนนหนทางสะดวกมากๆเลยนะคะ เนี่ยบ้านเขาก็จะมีแบบตลอดเส้นทางเลยนะคะ ปลูกต้นมงต้นไม้สวยงามนะคะ
เห็นไหมครับมีไฟเข้าถึงแล้วนะครับ น้องแมม
ใช่ค่ะ มีไฟฟ้าเข้าถึงนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เรื่องแสงสว่างนะคะ อ่า แล้วก็ตรงต่อไปอีก สี่ร้อยห้าสิบ เมตร หรือว่า สอง นาที อุ๊ย ตายแล้วพี่นัทเรามีน้องวัว
ว้าวเจอน้องวัวครับ <laughs>
ค่ะ น้องวัวก็กำลัง อ่า จะกลับคอกแล้วนะคะพี่นัท
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วน้องจะไปทางไหนต่อ
เดี๋ยวเราต้องชะลอให้น้องก่อนนะคะ
มีน้องตัวเล็กด้วยนะพี่นัทนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ น้องจะไปทางไหนก็ได้ แต่ว่าน้องอย่ามาตรงกลางนะคะ จะไปซ้ายไปขวาได้หมด อุ๊ย นี่ไง อ่า ไปซ้ายไปขวาได้หมดค่ะ อ่า ขอบคุณค่ะคุณลุงเรียบร้อย
ครับครับ
โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราตรงต่อไปนะคะ ก็ตรงนี้ก็ยังจะเป็นถนนคอนกรีตอยู่นะคะพี่นัท
ใช่ครับ
อ่า แล้วก็จะมีเพื่อนบ้านนะคะ เนี่ยเขาก็ปลูกบ้านอยู่นะคะ เขาปลูกบ้านอยู่ค่ะ แล้วตรงต่อไปนะคะ และเหลือระยะทางอีก สามร้อยเมตร
สามร้อยเมตรเท่านั้นครับ
ค่ะ ตรงต่อไปเลยนะคะ อีก สามร้อย เมตรจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปลุ้นกัน
เราไปดูพร้อมกันเลย
อ่า เราไปดูพร้อมกัน ตอนนี้พาไปดูแบบพร้อมกันทั่วโลกเลยนะคะ เพราะลูกค้าของแหม่มก็อยู่ต่างประเทศเยอะนะคะ อ่า ลูกค้าชอบดูแบบ YouTube ลูกค้าชอบแบบดูคลิปว่า เอ้ย ตรงไหนมีอะไรบ้าง มีลูกค้าเยอรมันนะคะ โทรหาแหม่มนะ แล้วก็มีลูกค้าที่ซื้อที่ดินแบบแหม่มไปแล้วอยู่ที่ออสเตรเลีย แล้วลูกค้าที่อยู่ อ่า ต่างประเทศอย่างเช่นเกาหลีนะคะ ก็มีเหมือนกันนะคะ ลูกค้าก็เหมือนแบบดูก่อนว่า เอ๊ะ แปลงไหนน่าสนใจแล้วก็
สามแยกนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็เลี้ยวไปทางขวานะครับ หนูก็เป็นทางคอนกรีตนะครับ อย่างดีมีไฟเข้าถึงนะครับ
เราจะผ่านบ้านหลังสีฟ้านะคะ บริเวณนี้บ้านหลังสีฟ้าจะอยู่ซ้ายมือค่ะ
โอ้
เมื่อกี้
คอนกรีตใหม่เลย
อ่า เราโทรสอบถามทางเจ้าของที่ดินแล้วนะคะ ให้ตรงต่อไปก่อนนะคะ อ่า ก็คือที่ดินแปลงนี้เข้าได้หลายเส้นทางนะคะ เข้าได้หลายเส้นทาง อ่า เดี๋ยวเราพาไปชมที่ดินกันต่อนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังตรง โอ้ เขาทำถนนใหม่นะคะตรงเนี้ย
คอนกรีตใหม่เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ
ใช่ เขาทำคอนกรีตใหม่
นี่เจอสามแยกตรงนี้ อ๋อ ออร์แกนิกตรงนี้ใช่ไหมคะ
อ่า ออร์แกนิกแล้วให้
แล้วเราก็เลี้ยว
แกบอกให้ให้เลยไปหรือเปล่า แล้วก็เลี้ยวซ้ายทางดิน
เลี้ยวนี่นะครับเลี้ยวซ้ายทางดินนะครับตรงนี้นะครับ
พิกัดบอกว่าไง โอเค ก็จะมีซ้ายมือตรงนี้
แล้วก็เป็นคอนกรีตหน่อยนึงนะครับ
ค่ะ อุ้ยต้นกล้วยอะไรพี่นัทดูสิ
โอ้ยกล้วยแดงนะครับ กล้วยด่าง
อุ้ยกล้วยกล้วยด่าง กล้วยด่างนะคะ โอ้ยนี่เขามีเยอะมากเลย
<laughs> ดีตรงนี้เขาทำผักออร์แกนิกกันนะครับ
กล้วยด่าง
ตรงนี้
ใช่ใช่ องค์ผักออร์แกนิก อ่าแล้วเราก็ตรงไปตรงนี้ก็ยังเป็นคอนกรีตอยู่นะคะตรงนี้ก็ยังเป็นคอนกรีตเหมือนเขามาดักหลังอะมาดักหลังของบ้านตรงเมื่อกี้ที่เราเข้าไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่า
ตรงไปนะครับคอนกรีตอยู่ ใช่ค่ะ
เพราะทางตรงนั้นเขาเป็นสาธารณะแต่เขายังไม่ได้มีคนมาใช้สัญจรนะคะอ่าคราวนี้พอเราลงไปเนี่ยทางเจ้าของบอกว่าก็จะเป็นถนนแบบนี้แล้วก็เป็นเข้าไปอีกนิดนึงก็เป็นป่าแล้วก็ให้ตรงกับบ้านของคุณลุงเมื่อสักครู่นี้
คุณลุงก็คือครูนี้ใช่ไหมคะใช่ครับ
ใช่ใช่ อันนี้เรามาต่อกันอีกคลิปหนึ่งนะคะสำหรับลูกค้าที่ชมที่ดินเมื่อสักครู่นี้สำหรับของบ้านบึงรีสามไร่สองงานยี่สิบเก้าตารางวาแล้วเมื่อกี้ที่แหม่มพาไปดูที่ดินแล้วก็เข้าตรงนั้นน่ะไม่ได้เพราะว่าตรงนั้นเขาเป็นถนนที่ว่ายังไม่ได้มีคนใช้สัญจรคราวนี้เมื่อสักครู่นี้ที่เรามาก็จะเป็นถนนคอนกรีต นะคะจะเป็นถนนคอนกรีตแล้วก็เลยออกมาก็จะเป็นแบบถนนธรรมดา นิดเดียวนะคะคอนกรีตเขาทำใหม่แบบคิดว่าถ้ามีคนมาอยู่อาศัยตรงนี้ก็เขาต้องพัฒนาต่ออย่างแน่นอนนะคะ
ใช่ครับ มาตรงต่อไปเลย
ค่ะ ตรงโซนนี้เขาก็จะมีการปลูกต้นยูคาลิปตัสนะคะนี่ไงพี่นะใช่ถนนตรงนี้ไหมคะ
อื
ที่เราออกไม่ได้นะเมื่อกี้
ม ใช่ค่ะน่าจะตรงนี้นะครับ
อ่านี่นะคะทุกท่านค่ะถนนที่ฝั่งนู้นเขาปิดเอาไว้จริงๆแล้วทะลุถึงกันได้ใช่
ใช่ครับ งั้นเดี๋ยวเราลงไปดูที่ดินกันเลยนะสวัสดีครับน้องแมม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะวันนี้นะคะเรามาอยู่ที่ที่ดินตำบลหนองไข่น้ำนะคะวันนี้แบบพามาชมที่ดินสามไร่สองงานยี่สิบเก้าตารางวานะคะวันนี้ช่อง NW Real Estate เจ็ดแปด พาตะลุยอีกแล้วนะคะ
พาตะลุยอีกแล้วนะครับเราเดิน่ทางกันเลยนะคะ
ใช ใช่ค่ะ
เมื่อกี้เราขับรถเข้ามานะครับแล้วก็ทางเข้าอยู่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ อ่าใช่แล้ว
ความจริงนะครับเข้าได้หลายทางมากเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะเมื่อสักครู่นี้จริงๆเราเข้าไปตรงบ้านคุณลุงอีกท่านหนึ่งอยู่ฝั่งฝั่งด้านหน้าแต่ว่าตรงนั้นเนี่ยเนื่องด้วยปัจจุบันถนนเส้นนี้เขายังไม่ได้มีคนแบบมาใช้มาอยู่อาศัยนะคะเขาก็เลยแบบปิดไว้เฉยๆอะค่ะเป็นแบบเหมือนมีมีหนามอยู่ตรงนั้นนะเนาะก็เลยเข้าไม่ได้
แต่ว่า ใช่ครับ ครับผม
เราก็เลยอ้อมมาอีกฝั่งหนึ่งแต่ว่าฝั่งที่เราอ้อมเนี่ยคือถนนคอนกรีตอย่างดีเลยนะคะ
ใช่ครับกว้างขวางมาก
เหมือนเขาเพิ่งทำใหม่ ใช
นี่เรากำลังเดินไปดูที่ดินนะครับกี่ไร่นะคะน้องแมม
่ สามไร่สองงานยี่สิบเก้าตารางวาค่ะ
สามไร่สองงานยี่สิบเก้าตารางวานะครับถึงแล
โอ้ยบรรยากาศดีมาก้
วถึงแล้วนะคะที่ดิน
ใช่ ค่ะบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะพี่นัท
เหมือนทะลุมาอีกโลกเลยนะคะเนี่ย
ใช่โอ้โหทะลุมาอีกโลกเลยใช่ไหมคะเนี่ยเป็นโลกแห่งธรรมชาตินะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ ว้าวนี่
ว้าว
หูยเป็นทุ่งนานะครับผม
พี่นัทเดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายรูปไว้ก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ย้วมืดค่ะเดี๋ยวมองไม่เห็น
โอ ค่ะ
ก็คือเป็นทำนาอยู่นะคะ สวยมากๆเลยแค่ต้นไม้สามต้นนี้ก็สวยมากแล้วเนาะพี่นัทดูดิ
ใช่ค่ะโอ้เป็นต้นไม้ต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่มากเลยนะครับ
ใช่ อุ้ยพี่นัทนกนกนู่นน่ะนกอะไรนะสีขาวๆอ่ะ
โอ้โหนกกระยางนะคะเนี่ย
สวยมากๆเลยใช่ค่ะ อ่าแปลงไหนเป็นแปลงไหนกันบ้างเดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่านะคะ
นี่เราถึงแล้วนะครับเป็นที่ดินนะครับ นี่โอ้โหน้องแหม่มคะแปลงเป็นที่นานะครับสวยมากๆเล่
ค่ะ ใช
ย
โอ้ยที่นาสวยมากพี่นัทถ่ายรูปให้แบบหน่อยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมืดก่อน อ่า ที่ดินแปลงนี้นะคะ ทุกท่านคะ เนื้อที่ สาม ไร่ สอง งาน ยี่สิบเก้า ตารางวานะคะ ติดถนนสาธารณะนะคะ แล้วก็เจ้าของบอกว่าติดสองด้านใช่ไหมคะพี่นัทตามรูปแปลงก็คือติดสองด้านอยู่แล้วถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็คือด้านหัวแล้วก็ด้านอะไรนะ
ด้านท้ายที่นะครับตอนนี้เราอยู่ยืนอยู่หัวหัวที่ค่ะ
ด้านท้ายแปลงใช่ เราอยู่ส่วนไหน หัวที่เหรอ อันนี้คือหัวที่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือติดตรงเนี้ยถนนสาธารณะแล้วก็
นี่ครับ
อ่ารูปแปลงของแปลงนี้อยู่ตั้งแต่ตรงไหนถึงตรงไหนบ้างคะ
ตรงที่น้องแหม่มยืนนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ยาวไปถึงตรงรั้วนั่นเลยนะครับ
หนึ่งจุด อ่า ค่ะ ก็คือถนนสาธารณะมาชนตรงนี้ถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยาวไปถึงตรงนู้นเลยที่เขาเป็นรั้วหรือเปล่า
ใช่ค่ะที่ที่เราไปตรงนั้นนะครับก็เป็นถนนสาธารณะนะครับ
ของ อ๋อของของคุณลุงใช่ไหมคะ ที่อยู่ฝั่งตรงนั้นเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค อันนี้ก็จะเป็นที่นา สามไร่สองงาน ยี่สิบเก้า ตารางวานะคะ เหมาะกับทำบ้านสวนเกษตรนะคะ โคกหนองนานะคะ หรือว่าจะใช้ชีวิตยามเกษียณก็ได
ว้าว
้ นี่นะคะ ต้นไม้ใหญ่มากเลยค่ะ พี่นัทต้องเดินลงไปข้างล่างโน้นเพราะว่าจะเห็น
นี่ต้นอะไรนะครับกว้างมากๆเลยนะคะเนี่ย
จะเห็นต้นไม้ชัดเจนมากเนี่ย
ต้นไม้ใหญ่มากเลยต้นจานเหรอคะอืม
ต้นจาน ใช่บางคิดว่าเป็นต้นจานเนี่ย แล้วถอยไปตรงโน้นน่ะ เนี่ยมีต้นจานสามต้น แล้วก็ต้นไม้เขาก็จะปลูกแบบเป็นระเบียบเลยนะ สวยมากๆเลย
ตอนนี้เดินอยู่บนอ่านานะครับผมบิ้งนานะครับผม
ใช่ค่ะ
เอ่อสวยงามมากเลยนะครับผม
ค่ะ หน้ากว้างมากๆด้วยเนาะ เนี่ยแปลงเนี้ยแบบกว้างขวางมากๆเลยนะคะ ทำเลดีนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับถนนเอ่อ นมหนึ่งศูนย์สี่เก้า เพียง หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรเท่านั้น แปลงนี้เขาเรียกว่าบ้านบึงรี หมู่ที่สอง ตำบลหนองไข่น้ำ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะคะ บรรยากาศก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ
ว้าว
พี่นัทบ้านคุณลุงเมื่อกี้ที่เราเดินมาเนี่ยตรงไหนนะของลุงอะ
นี่ครับผม
มองหาก่อน เพราะว่าเมื่อกี้จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งเนาะเนี่ยรู้สึกจะมีบ้านคนแบบล้อมรอบเลย
นู่นนะครับบ้านคุณลุงอยู่ตรงนู้นนะครับผม
บ้านลุงอยู่ตรงนู้นที่เราเข้ามาไม่ได้เนาะตรงนั้นอะ
ใช่ค่ะ ก็เป็นก็เป็นถนนสาธารณะมาถึงที่เหมือนกันนะคะแต่ว่ายังไม่ได้รับการพัฒนานะครับผม
ใช่ ใช่ค่ะ พัฒนาใช่ค่ะ รอลูกค้าผู้โชคดีนะคะ มาพัฒนาถนนหนทางนะคะ เพื่อที่จะเข้ามาจนถึงที่ดินแปลงนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือเขาเป็นถนนเป็นแนวอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเหมือนต้นไม้ขึ้นนะคะ ต้นไม้ขึ้นเยอะหน่อยประมาณนี้ พี่นัทอันนั้นเป็นอะไรอ๋อเป็นแมงปอ เป็นแมงปอแบบคิดว่าเป็นผึ้ง เป็นแมลงปอแมลงปอนะคะ
โหธรรมชาติ ธรรมชาติมากๆเลยนะครับโอ้โห่แบบว่า
ใช่ใช
เป็นบิ่งนานะครับใช่ไหมครับขอเรียกบิ่งนาใช่ไหมคะ
ใช่เขาเรียกบิ่งนาแล้วก็ใหญ่มากๆเลย
ใหญ่มากๆเลยนะครับผม
ค่ะต้นไม้ก็สวยดูดิพี่นัทดูดิต้นตาล หากลูกค้าสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ
อืม
สามารถโทรหาแหม่มได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะคะ หรือว่าจะ add ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด ก็ได้เช่นเดียวกัน ติดต่อทางเพจ Facebook ของเรานะคะ ชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube คือช่องนี้นะคะ NW Real Estate เจ็ดแปด นะคะแบบจะมีที่ดินสวยๆ บ้านสวยๆ ทำเลดีนะคะ มีทุกอย่างให้เลือกสรรเลยเป็นเหมือนสต็อกเลยนะ เป็นเขาเรียกอะไรไม่ใช่สต็อก เป็นแบบเหมือนแคตตาล็อก แล้วมีเป็นแบบเต็มไปหมดเลยให้ลูกค้าได้เลือกนะคะ เป็นเจ้าของนะคะอ่าขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ครับขอบคุณมากครับคุณแหม่มครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจที่ดินแปลงนี้ก็สอบถามเรามาได้เลยนะครับที่ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะครับแล้วก็ add ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะครับผมที่ดินแปลงนี้ถูกมากๆเลยนะครับและเราจะไปถ่ายทำกันที่ไหนนะครับ กด Subscribe ติดตามเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมและคุณแหม่มต้องขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ